สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่าไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2567 ของผู้ที่เกิดราศีตุลค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนชาวราศีตุลธาตุลมค่ะ ดาวศุกร์เลข 6 นะคะ เป็นตัวแทนของเราของผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกๆปี เป็นคนที่รักอิสระค่ะ รักความยุติธรรม เจ้าระเบียบรักสวยรักงาม เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนะคะ มักเข้าสังคมนะคะได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินเจ้าสำราญนะจ๊ะ มาดูเรื่องแรกเลยกันเลยค่ะ เรื่องการงาน ของชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ ค่ะ ขึ้นมาเดี๋ยวเทมเพลตค่ะ ช่วงนี้การงานค่อนข้าง slow life ค่ะ สบายสบายชิลๆนะคะ เพราะฉะนั้นงานของคุณน่ะ เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่คงที่คงตัวนะคะ อยู่ตัวละนะจ๊ะ คนที่มีงานประจำนะ ส่วนที่คนที่ยังไม่มีงานค่ะ มีเกณฑ์ได้งานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะ คนที่อายุมากกว่าเพศตรงข้ามกับคุณนะคะ จะให้ความช่วยเหลือนะคะลองไปติดต่อดูนะจ๊ะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างเด่นค่ะ ดีค่ะ จะต่อไปค่ะ เรื่องการเงิน การเงินของคนราศีตุล The Star ค่ะ โห มีเงินเข้ามารอบทิศรอบด้านรอบทางค่ะ หลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวนะคะ การเงินสดใส วิบวับวิบวับกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์กันเลยทีเดียวนะคะ 7 วันเงินเข้ารัวๆเลยจ้า ยินดีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ การงานการเงินสุขภาพช่วงนี้นะคะ ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหม โอ้ my god ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ 1 ค่ะ ไปบริจาคโลหิตนะคะ บริจาคเลือดนะคะนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นอะไรปุ๊บปั๊บนะคะ ก็คือให้ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ วิธีแก้นะคะ อยากจะให้ไป 1 ก็คือบริจาคเลือด 2 นะคะ ทำยังไงให้เลือดออกก็เช่นแบบว่าขูดหินปูนนะจ๊ะ ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยนะคะ ชาวราศีตุลนะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ขึ้นมาค่ะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ ความรักพับโปรเจกต์ไว้เลยจ้ะวันเด่นเรื่องการงานการเงินนะคะ เราไปโฟกัสตรงนู้นกันเนาะค่ะ เรื่องความรักก็ พักไว้ก่อนนะคะ lucky เรื่องงานค่ะ แต่ love นี่ยังนะจ๊ะค่ะมาดูดวงชะตาโดยรวมค่ะ ของชาวราศีตุลนะจ๊ะ เดือนสิงหาประจำเดือนสิงหาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูดวงชะตาโดยรวมจ้า ขึ้นมาค่ะ The Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะนะคะ ถ้ายังไงแนะนะคะ ให้ไปทำบุญกับวัดที่อยู่ใกล้น้ำนะจ๊ะ อะไรดีๆจะได้เข้ามาเร็วขึ้น แรงขึ้นนะคะ ก็ขอจบคำทำนายดวงชะตาโดยรวมเพียงเท่านี้ของชาวราศีตุลนะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ